เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมโรเอง วันนี้เราก็อยู่ใน map Grand Piece นะครับ ซึ่งเขาก็ได้อัปเดตใหม่เป็นคริสต์มาสนะ เป็นอีเวนต์คริสต์มาส แต่จริงๆมันก็อัปเดตมานานแล้วแหละ แต่ผมแค่ขี้เกียจ เปล่าหรอก ผมไม่ได้ขี้เกียจหรอก แต่ว่าแค่ยังไม่ค่อยมีเวลานะครับ ซึ่งในคลิปเนี้ยผมจะมาพูดถึงวิธีการไปเจ้าเกาะไอ้นี่นะ เกาะคริสต์มาส แล้วก็พูดถึงข้อมูลของบอสด้วยนะครับ แล้ววิธีแรกนะครับ ก่อนที่เราจะไปถึงเกาะคริสต์มาสอ่ะ เราจะต้องข้ามประตูนี้มาก่อนนะครับ มันเป็นประตูทางผ่านของโลกที่สองนะครับ ถ้าเราไม่ข้ามประตูนี้มา เราจะไม่สามารถไปได้นะครับ โอเค มาพูดถึงตัวนี้ปุ๊บ วิธีต่อมานะครับ ก็เดี๋ยวผมถือ log post ก่อน จำไม่ได้ละ โดยการที่เราจะไปเจ้าเกาะหิมะนะครับ ก็ให้ทุกคนอ่ะไปทางทิศ N นะครับ ทิศเหนือเลย ให้ทุกคนตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไร ให้เราตรงไปเลยนะครับ ก็ทุกคนแล้วแต่ทุกคนจะเดินทางเลยนะครับ แต่ว่าผมมีผลแสงปึ๊บผมก็ตรงไปเลยนะ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะคริสต์มาสแล้วครับ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าเกาะหิมะนะครับผม ผมขอหาที่ลงปั๊บ เมื่อเรามาถึงเกาะนี้แล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนมา save ไว้ก่อนเลย แล้วก็มาซื้อ log post ตรงนี้ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องบอสตัวแรกนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนมาตรงนี้ก่อน ให้ทุกคนตรงมาเลยนะครับ ก็มาทางนี้ มาทางบ้านหลังนี้นะครับ ก็มันจะมีเจ้าพวกเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ยให้ทุกคนซื้อก็เผื่อใครอยากซื้อไง ผมก็พามาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูบอสตัวแรกนะครับ ก็จะอยู่ตรงบ้านหลังนี้เลย ก็ตรงเข้าไปนะ แล้วลงไปชั้นล่าง โอเคถึงละ จะโดนไหมเนี่ย <laughs> โดยบอสตัวแรกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้แล้วกัน ทางด้านขวา โดยเจ้าบอสตัวเนี้ยไอ้มาพูดถึง monster ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็น Gingerbread Man สำหรับตัวเนี้ยก็จุดเด่นไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลยจริงๆ skill ก็ไม่มี แต่ว่าจะเป็นการต่อยแบบหมัดธรรมดาทั่วไปนะครับสำหรับบอสนะครับ ก็จะมีชื่อว่า Kevin the Nutcracker เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะสำหรับจุดเด่นของบอสตัวนี้ก็คือการป้องกันครับ ถ้าบอสตั้งโล่เนี้ยเมื่อไหร่ปุ๊บอะแล้วถ้าเรายังใช้ skill ธรรมดาบอสก็จะป้องกันไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ ก็เรียกได้ว่ามันน่าปวดหัว <laughs> แล้วก็ skill ของบอสเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการจับศัตรูทุ่มลงไปนะครับ เมื่อเราโจมตีบอสไปปุ๊บอะเจ้า Gingerbread Man นะครับ ก็ทั้งหมดจะมาโจมตีเรานั่นเอง ซึ่งวิธีการแรกในการฟาร์มบอสนะครับ ก็ให้ทุกคนใช้อาวุธระยะไกลอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็โจมตีใส่ศัตรูนะปึ๊บ จากนั้นเราก็ล่อให้บอสมาตรงกำแพงนะครับ เราก็โจมตีใส่บอสนั่นเอง แต่ว่ามันก็จะน่ารำคาญนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าบอสจะบล็อกการโจมตีของเราได้ วิธีที่สองนะครับ ก็คือการที่เราล่อให้บอสมาอยู่ตรงบันไดนะครับ แล้วเราก็อยู่ด้านบน
นั่นแหละสวย
แล้วก็คอยโจมตีใส่ skill ให้บอสไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าบอสจะตายนั่นเอง ส่วนของที่ drop จากบอสนะครับ ก็จะเป็นเจ้า Festival Shield นะครับ ก็จะเป็นระดับ Legendary นะครับ สรุปแล้วก็ประมาณนี้นะ สำหรับเจ้าโล่นี้ โอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปตีบอสตัวที่สองนะครับ ก็ บอสตัวนี้จะใช้กล่องคริสต์มาสประมาณ สิบห้า อันเพื่อเปิด gate นะครับ ก็ทุกคนมาตรงนี้เลยนะ มาตรงซานต้าคลอสตัวเนี้ย แล้วก็ผมหากล่องของขวัญปั๊บ ก็ทุกคนถือกล่องของขวัญนะครับ แล้วก็กดตัว E ไป ก็จะเป็นการใส่กล่องของขวัญนะครับ ใส่ให้ครบนะครับ เพื่อที่จะเปิด gate นะครับ ประมาณ สิบห้า อัน โอเค ทีนี้เราก็เข้าไปเลยนะครับ แล้วกดตัว A ทีนี้เราก็จะอยู่ใน map ของบอสนะครับ ก็คือเกาะของบอสนั่นแหละ แล้วตัวนี้ก็จะมี quest นะครับ ให้เรารับสำหรับการตีบอสนั่นเอง แต่ก็ไม่ได้อะไรหรอกจริง บอสในเกาะนี้นะครับ จะมีชื่อว่า Campus the Ravager ซึ่ง skill แรกของบอสนะครับ จะเป็นการสร้างเกล็ดหิมะไปทั่วบริเวณ
เออบอส
ซึ่งจะทำให้เลือดเราลดลงทีละสองทีละสี่นะครับ
อ่ามันหัน หันไปทางซอมบี้อะ
รวมถึงค่า mana ด้วย
มันตีกันทุกคน
จนกว่า skill นี้จะหายไปนั่นเอง
อุ้ยโอ้ย
skill ที่สองนะครับ จะเป็นการสร้างธาตุหิมะมาโจมตีใส่ศัตรูนะครับ
เกมไทยล้มต้องรีบยั้งศัตรูอย่าให้มันตีต่อได้
ซึ่ง damage อะผมจำไม่ได้แต่ว่ามันแรงมากๆ ถึงขั้นที่ว่าถ้าผมไม่ป้องกันอะ เลือดหายไปเกือบครึ่ง หรือไม่ก็เกินครึ่งเลยนะครับ skill ที่สามนะครับจะเป็น skill คำรามเมื่อบอสจะคำรามปุ๊บอะ
เดี๋ยวได้แล้ว เฮ้ย
เราจะโดนขึ้น damage ของบอสนะครับและรวมถึงสถานะแช่แข็งด้วยนั่นเอง
อุ้ยมันใส่ตัวละครใส่คิวนี่ก็โห
จะถูกแช่แข็งชั่วคราวนะครับ
แล้วเราบอสดีใช่ไหม
และ skill สุดท้ายนะครับจะเป็น skill ดูด เมื่อบอสใช้ skill นี้ปุ๊บอะจะเป็นการดูดผู้เล่นทุกคนเข้ามาเลยนะครับ
กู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 
และถ้าผู้เล่นที่โจมตีคนสุดท้าย เอช พี หมดนะครับ ก็จะโดนบอสจับกิน แล้วก็จะทำให้ เอช พี ของบอสเพิ่มขึ้นนะครับ ของที่ drop นะครับ ก็จะเป็นพวก costume ชุดคริสต์มาสนั่นเอง
อะไรอะ พวกเนี้ยนะ
ส่วนของที่มัน rare ๆก็จะเป็นเจ้าต้นไม้คริสต์มาสนะครับ แล้วก็ผลปีศาจ
กูเพิ่งเกิด
แต่ผลปีศาจจะเป็นการสุ่มนะครับ
ไม่ค่อยได้เดินเยอะ
ซึ่งของเหล่านี้ก็จะมาในเวอร์ชันของกล่องคริสต์มาสนะครับ
ตื่นปุ๊บก็แบบเหมือนจะร่วง
สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ก็ได้นะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ไปเจอกันครับ บ๊ายบาย